มาต่อกับรอยเล่มที่เหลือ ทำปีกาก่อนหน้าที่เอา หนึ่งปลา สองปลา สามปลา สี่ปลา ห้าปลา โอเคไปลอยเล่มปึ๊บ สักตัวสิลูก โอ้โห สอง เฝ้าแล้วนะวะ สาม โอ้โห โอ้ มาที่แล้วสามตัว แต่ซ้ำมาเป็น ซายุมิ เสียแล้ว หาดาวสักตัวดี ห้า หก หกป้าแล้ว โอ้โห สองครั้งสุดท้าย เงียบอีก สุดท้าย